เริ่มต้นวันด้วยกาแฟแก้วใหญ่ ชีวิตนักดนตรีอิสระมันก็ประมาณนี้แหละ วันนี้มีงานเล่นดนตรีที่คาเฟ่ตอนเย็น แต่ก่อนหน้านั้นต้องซ้อมเพลงใหม่ ทำเพลงให้ลูกค้า ส่ง demo เพลงที่แต่งไว้ให้โปรดิวเซอร์ แล้วก็ตอบอีเมลกองโต โอ้โห เมื่อวานลูกค้าบอกว่าเพลงที่แต่งให้มันยังไม่โดนใจอ่ะ ให้มันฟังดูเศร้ากว่านี้ได้ไหม ก็ต้องแก้กันไป เฮ้อ แต่ก็สนุกดีนะ ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์เต็มที่ ตอนเย็นมาถึงคาเฟ่ เตรียมเครื่องดนตรี เช็คเสียง ผู้คนเริ่มทยอยเข้ามา ฟังเพลงที่เราเล่น มองหน้าเขาแล้วเห็นรอยยิ้ม มันคือความสุขที่สุดแล้ว มีคนเดินเข้ามาทัก เพลงเพราะมากเลยค่ะ ชอบเสียงกีตาร์มาก แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว หายเหนื่อยเลย ชีวิตนักดนตรีอิสระมันอาจจะไม่ได้สวยหรูเหมือนใคร แต่เราได้ทำในสิ่งที่รัก ได้สร้างความสุขให้คนอื่น แค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วสำหรับใครที่กำลังตามหาความฝัน อย่าท้อแท้ ทำให้เต็มที่ สักวันมันจะเป็นวันของเรา